สบายดีพี่น้องกับสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอนเด้อสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เคารพและฮักแพง ทุกทั่วโลกมันยินดีหับชมส่องของน้องพาโศกพี่น้องเอ้ยยำแรงๆพากันเขาครัวทำเมนูอาหารลาบป้าพี่น้อง ลาบป้าพวกหนุ่มๆตึกอะไรพี่น้องเอ้ย พากันปิ้งกินอยู่ข้างน้องแหน่ตัวหน่อยมันตัวใหญ่เอามาลาบกินแรง อืม มีเอ็ดบักถั่วแกะพี่น้องบักเขือเฮาได้เบิดบ่ได้หันคือบ่บักเขือยังในถุง
บ้าไอ้บ่มีบ่ได้คุม กับน้องลึกได้แล้ว
อันนี้จุเลยนะพี่น้อง
น่ะยัง
แจ่วขี้ปลา อันนี้สิเป็นปิ้งปลาเสื่อมพี่น้องมาเริ่มมาเริ่มมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ปิ้งปลาเสื่อมไม่ไข่
ลงไปหน้าเมาเบียร์ลงไปโลกนอนรับแน่ว่ะ
ปิ้งปลาเสื่อมไม่ไข่พี่น้องเอ้ย
ง่วงไปได้มากเลย
ปิ้งปลาเสื่อมให้ยาย ความสุขของบ้านนาพี่น้อง
เบียร์แก๊สหนึ่ง
ต้องปิ้งปลา
โต๊ะก็น่าว่ะ
กินกับแจ่วบักพริกดิบพี่น้องเอ้ย
หาสวนก็ได้ยันกินเขาสวนว่ะ
กินอยู่ข้างน้องนะกับเบิร์ด
เมื่อชั่วโมงยังใส่หอยเมื่อปลาชวนไว้บ่เบิ่ง
จะเบิดปิ้งจักโตสี่หาโต
ยันงัวเขาอะ ตกมา
เบิดแก๊สหนึ่งวะจะคนกินน่ะ
บอกว่าแก๊สแล้วข่อยอีแวนอีนวม อีสีแน่
สีตองบ่
มาแต่หน้าเขาแดง
อืม
แบะแบะในหมูขาวแบะ
เออขาเบะพู
อย่างแบะ
ปลาโถ
พุดนะเฮ้ย พันพุด
อืม มาเด้อสุขุสุคนมากินข้าวแลงน้ำครอบครัวแม่ตาเด้อ ปิ่งปลาเสื่อมปิ่งปลาเสื่อมใจห่อนๆเนี่ยได้อยากเขาล่ะ
โอ้ย
ทั้งลาบทั้งปิ่งก้อยไข่หมูแดงฮะเด้นะฮัน ในตู้นะ โอ้ไปแหย่ สองสามต้นนะได้ พอดีมาก่อยเพน
โอ้ก็แหย่
โอ้ย ปิ้งใหม่เลยนิดหนึ่ง เอาลงเลยฮะ มาเดินมาเดินมากินน้ำกันพี่น้องแซ่บๆน้ำกันเด้อกินข้าวแลงน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินเด้อเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อสุขุสุคน กินข้าวแลงน้ำกันเด้อ
สวัสดีป่าลุง
กินข้าวแลงน้ำกันมาในโซกน้อย
เฮ้ยมันคนเด้อ
โซกน้อยนอนแหละ <laughs> จอมปวดรับมานี่ <laughs> จอมปวดนั้นกินข้าวแรงแต่อยู่อยู่อันหน้าเลย
ไป
อยู่ผาย
เขากินอยู่พายอะไรกินอีกเหรอ
ยังแหนอยู่หังยังอยาก
มาเถอะน้องอ้อยจักว่าได้ได ว่า
แหน่ยังอยาก
เออนี่กินจนแหน่ท้องยังอยากอยู่ ข้าแล้วนี่นี่น่ะ
ท้องบ่อยากแต่ปากอยาก
เอาบ่พักติ๋วนี่บ่
มา
ติ๋วอ่อน ถ้าอยากได้แกงใส่เฮ็ดมาเอาเด้อบักติ๋วเด้อ
เฮ็ดนะครับ
อ่อนๆเลยบักติ๋วเก็บมาเมิน แกงเฮ็ดเลยเก็บมา สะออนมัน
ได้เป็นกิโลบอกเฮาว่า สุปกติ ซุปเปอร์คลิ
ไป
ได้เป็นกิโล
สูบดอกมันก็ยังดีอยู่ มันก็สิบ่สมบ่ได้แล้วสูบใบมันนี่โอ้ย
แล้วบอกให้ต้มท้องน้ำนะวะ
เฮ็ดแขวแขวแล้ว
มันไปไหนนะ
มื้อนี้แล้วอะไรงวดแล้วเห็นแล้วใส่เอียนแบบเอียนต้น
ไปหานะ
สบายดีพี่น้องเออเราเอายังมาใส่น่ะ
โอ้โห
เบ็ด
อืมเอาเบ็ดมาใส่เอียน
เอาอยู่แล้วเห็นบ่อย
เขาเจ้าหมักกินเนาะ
มันแล้วมันใส่ให้ไก่เลยเหรอ
อืม ตามบ่
มันเห็นเขาอันสี
มันเป็นการแทรกออกจากกลางเอาไว้ ไว้ลามเหนียว นี่นะ
มันบอกเราว่า แม่นแล้วเลย มือคนใส่อยู่คนใส่ เดี๋ยวใส่
กูมานอนบ่มีบ่
เด้
ไข่ปลา
เปิดว่าก็กินจ้ะ บ่กินกินหนูบ่ชอบกินซุป
ไข่หินหิน
เดี๋ยวแห้ง
ข้าวเด้อส่งหน่อยเด้อ พี่นอนได้มั้ย
อ้าววะ เขาเอิดอะไรวะ
เฮ้ยเอ้ย
เฮานี่ เอิดว่าเองวะ เดือนนะ
เลื่อนนะ
เขาว่าซื้อจะเช้าเขาบอกว่าเอาเนาะ
อืมหมดแล้ว
ว่าน้องมาเจ้าว่าสีเนาะ
อืม
เอา
คือบอก
โอ้ยจะพูดมาแบกตายไป
อืม
เออบอกบอกเขาแล้ว
อันนี้ก็เสืออยู่แล้วก็เรียกว่าบริสี เอาได้นี่จงไว้เผื่อได้นี่
เรื่องซ้ำมาซ้ำค
เออเดือนจ้าออกมาแล้ว
อืม
เช้ามันซ้ำคำจักเขาไปซื้อก็
จะว่าน
รับไม่ได้
อันนี้ก็จักกันเดี๋ยวว่า
มาจะว่านอยู่นะเขา
มันตัดแต่ว่ามันไม่มันมีประจำคนผัก
คือเบอร์กับ
มันมันบ่จับนะ
มันตั้งก็เฮ็ด
แต่ก็มันไม่จำ
จับเนี่ยลุงทอนอยู่แล้วจับนะ
เมื่อ แต่คือก็ไม่ได้จำเมื่อ
โอ้ ทำตลอด
จับบ่จับเลยถ้าเสือจับ
อืม
จับเลย
ปี
จับไม่เหล่าเลย จับเห็ดกูไป
ถ้าเราขึ้นไปกินกินเขา
อันจำแท้ไปทางบ้าน มีทั้ง มกตับมกไตขึ้นไป ว่ามันจะห้าเผือกห้ามันคือขนาดนี้
อ่า
ตับในต้มไข่น่ะมันบ่มีไก่
มกตับมกไตตีนกับหัวอีกต้ม
เอาไข่แทน
ไว้ไว้ จ้ะ
ประเพณีไทยอัน
มันจะซื้อ มันจะอัน
มันเนาะ
ขาย
อันเราประเพณีอันไทยคนลาว
ตะกี้ก็ใช่อยู่ พ่อพาเห็นลูกไก่เนี่ยจะแบบมันมีไก่ก็เอาไข่ มันก็สบายเลย เอาเป็นไก่เป็นโตเหรอ
ไข่ มันเผือก
ซึกบ่อยากเด้
อย่าออกไป ไป
อืมมันเป็นเห็นเจ้าของครับนอนหัวใจได้
คืออิ่มไม่อยากเลยคืออิ่มไม่ยังอยากเลยจังหวะยังไง
อิ่มเท่าปลาแล้ว
น้องอ้อยอิ่มแห้ง
จังหวะคือเขาบอกที่หมักต้านร้ายแบบว่าพี่ปอบเขานะ
เห็นท้องหมด
ว่ามันไหนก็
เอากินได้วะ
ท้องมือเอาอย่างอ่ะมือกระถายนะ
ไอ้ยังมันเนี่ยฮะหนูก็ มันอยู่ในเกณฑ์ บัว
พุ่งมั้งพุ่งมั้ง
พอลืมส่งขาด
มัน
ก็เห็นสายเจ็บเมื่อกี้
ไม่ใช่กินได้เพราะมันไม่ได้คม
พุ่งมันลงเลย
เอาแต่ของปานนวลจันทร์ อย่าไปกินเลยเอา
บ้านเฮาน่ะอันบ่มีแต่บ่ได้กินข้าวปุ้นเท่านั้น
ไม่ทานเนาะเป็นเอียด
อืม อืม
พ่อครับ
นี่จะจ้างถูกงั้นอยู่แล้ว
ที่ไกลนะครับ ทางบ้านไม่เก้ามันนี่ ป้องที่เหล่าแล้ว
บ้านโนนชมพูแล้วเป็นตำรวจก็ยังก็เจ้าจ้างเครื่องเสียพวก
อืม
เขาเจ้าจ้างพวกเนาะ
บ้านเฮาแล้วมันกิน
คือรถแห่อยากจะวางจุดจุดกลางประมาณ พอเอาบะ ตำรวจก็ยัง
มันนี่เขาเล่นมือเขาก็ล่าง เล่นล่างแล้วแบบ
เดี๋ยวคุณได้แก่ออกมา มันไม่เหมือนไม่หนักเลย แล้วเราก็พอดน้ำลัง
ของยาว ของยาว
อืม เจ้า
นี่ยอมมาแล้วด่านของยาว
เขาเจ้าก็พอดน้ำลังหยาบหยาบ มันจะหม่วนนะ ทำไมแบบ ผมไปซื้อน้ำมันดูน้ำเลยก้อย เอาลงกันหม่วนลงแค่แล้ว
แม่ส่วนขโมย
ก็มันโต๊ะชุ่มนะลูกมาจะก้อนมาจะก้อน
มีเก้านะโอ้
โอ้เอากอกแล้วเราสุกแล้ว
อ้าวนี่นี่นะจะใช้ล็อก ตู้ล็อก
อือ สุกใส่เลาะ
กล้อง
ผู้พ่อมันกับพ่อพ่อได้ให้พ่อน้ำลังผู้ผู้สุกเลาะนี่สิบืนกินดินทราย
แล้วไผมันน่ะว่าโทรมาข่อย เรียกงัว ไม่โทรมาแล้ว ว่าแล้วว่ามันมาลามันหนวดดอกคนน่ะคือหนวด
ซื้อในหลายผู้ถาม
นักเฮ็ดมันจะถือได้กันเนี่ย
จ้า ไม่จ้า
บ่าวบ้านเขาตาโทรมาหาแม่อ่อนนะพี่เนาะ
คนว่าหายก่อยขึ้นไปบ่บ่เต็มเลย
ผู้บ่าวอยากขึ้นมาหาผมเยอะ
บอกมาแล้วว่าบักผิก ทำดอได้ครับ
บอบอพริกชุกเลย
มาเราดาว
บอกมันโลดเจ้าน้ำบุขึ้นกระยาผากแต่เงินนะมา
อ้าวแห้งบอกขัก
เป็นว่าสิเอาแต่เงินบ่คนบ่เอาบ่มาสิแหละ
อืม
โอ้ย
เอาไปจ้องนั่นเนาะ
เอาเงินมาก่อนแล้วว่ะ
เอาบ่สองกันแล้วอ่ะ
น้องอ้อยกับหอยมาหมักผีกซุก <laughs> ค่ะเขาจะอ่อนมาเขาจะเอาฝากเงินมาให้ก็เอาก่อนแต่ว่า
เอาเงิน เอาแต่เงิน
เนาะ เอาทั้งเงินทั้งคนเหรอ
แต่ก็จะอยากเบิ่งหน้าเมื่อยังบ่ให้เบิ่งได้ฝากเงินให้ แต่เราบ่ได้เพิ่นว่า
ขันหายให้หายเบิ่งดีดอก
โอ้ยกัน โอ้ยกันว่าเอาเงินนะ
อืม
ได้แต่เงินเนาะคนบ่เอาบ่
เฮาหนาเงินได้เฮา
อืม น้องอ้อยหนังเงินอยู่ดิ น้องอ้อยหนานั่งเลย
ขนาดเงินเห็นอยู่บ้านโน่นนี่แน่พุ่น
อืม
เบิดกระโตเลยบอกว่าแต่หนา
อืมบริวัฒนาเบิดเลย บ่กลับบ่โตบ่สอนเลย
โอมกล่องโคม
เบิด
มันจะจด
อืมไปกระดอยมันละบาด
ลาแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องเอ้ยฝากเบิ่งฝากส้มส่องน้องพาโชคนะเด้อกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องสบายดี
ไปน้อง